สวัสดีค่ะ วันนี้กับช่องคนสวยต้องเล่นเมจนะคะ วันนี้ฉันก็ได้มีเกียรติมาร่วมหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนสาวของฉันนะคะล็อกกี้นั่นเอง ซึ่งเกมนี้ล็อกกี้อ่ะเขาเล่นเป็น
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสามวินาที
วีร่านะคะและฉันเล่นเป็นเวเรส แม่สาวถือโซ่กับแม่ค้างคาวขี้เลื้อนดูซิใครมันจะชนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มาค่ะเริ่มเกมแล้วก็จิกหัวมาก่อนเลยสักทีนึงอีนี่แม่งมึงก็เนาะค้างคาวยัดหน้ากูเป็นแบบเต็มเลยเนี่ยกูควงโซ่ไปเลยเนี่ยเนี่ยเกิดมาชาตินี้ต้องใช้เองคมนะคะ จิกวิกมาแต่กูเดินไปแต่กูไป stun creep คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เกมนี้เอา execute มาค่ะไม่เอา flicker ไม่งั้นกู flick ยัดป้อมไปนานแล้วเนี่ย เข้ามาอีกกดกระตุกวิกยังไงก็ได้เออเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีใครละ skill สอง skill หนึ่งอืมเออ ดับกูตาย กูตาย เป็นการตายที่น่าอนาถมากเลยค่ะเจอคลิปตีตาย แล้วแบบอันนี้คือฉันยืนนะคะ โอ้ภาพแตกภาพแตกภาพแตกโอ้ยโอ้ภาพแตกก็ขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้ฉันมีแผนก็คือจะเก็บ stack สักสองสาม stack แล้วเข้าไปเพื่อ skill สอง skill หนึ่งเพื่อควงโซ่นะคะเนี่ย แล้วก็ ulti ยำกระหม่ำเข้าไปเลยค่ะ stun ต่อควงโซ่อีก นี่ก็คือแผนการในการชนะวีราของฉันนะคะมาอีกค่ะเข้ามาใกล้ๆอีก อุ๊ยอีนี่ไม่ตายว่ะ หนังเหนียวจังวะนี่ไง execute ยัดหน้าไปเลย คาคาวมึงกับ execute กูใครจะชนะมึงก็รู้อ่ะนี่อ่ะอ่ะเก็บเลือดอีกหนึ่งรอบสะใจมากเลยนะคะเมื่อกี้จิกวิกนางวีรามาได้แล้วก็โอ้โหอีดอกภาพแตกโอ้ยมึงภาพแตกขอโทษ แล้วฉันก็เก็บ stack นะคะควงโซ่ไปหนึ่งทีค่ะแล้วก็แบบฉันโอ้โอ้ดีอีนี่ stun เสร็จแล้วโอ้ยนี่ก็เข้าไปเลยค่ะนี่ค่ะแทงแทงแทงโอ้โห skill หนึ่งไม่โดนแกเป็นอะไรกับ skill หนึ่งมากฉันว่าโอ้ภาพแตกเป็นเซนเซอร์เลยมึงนี่กูเซนเซอร์อยู่วะเนี่ยอือหือ อาณาจิกวิกมาอีกเออควงโซ่ควงโซ่ อืม ulti ยังไม่มาเลยอ่ะ ยังไม่มาอ๋อ ulti มีมาละ มันจะยำกับแม่งเลยเอาเลยอ่ะ อย่างนั้นแหละผมมากินคนนะคะรู้จักไหมคะ ถึงที่มึงบอกว่าสับอะสับประหลาดใช่ค่ะกูสับประหลาดสับประหลาดในพงไพรพงหญ้านะคะ นี่ค่ะแล้วก็เคลียร์ creep ออกไปรอมันเกิดค่ะแล้วนี่เกิดละแล้วฉันก็ดักพุ่มส้มกินส้มกินข้าวๆเหมือนเดิมนะคะ มาสิ โอ้ยอีอื้อหืออีนี่เช็คเว้ย แล้วดีนะคะเนี่ยรู้ยะรู้ยะ เก็บ stack พยายามกระหม่ำนี่ก็อีกเอาเอาเข้ามาไปโอ้ยอีนี่ก็ stun นานจังเลยว่า ulti ก็ไม่โดนอีก โอ้โหนี่นะกูมีฮิวเนี่ย มาสิจิกจิกให้จิกไม่เข้ามาโอ้อย่างนั้นแหละตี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 นี่ไม่เคยหรอนี่ไง มันเจอ ulti บวก execute กูฝั่ง true damage ค่ะจะสู้ไหวคะโอเคภาพกลับมาเป็นปกติแล้วก็ถือว่าดีอยู่นะคะเนี่ย step เดิมนะคะเก็บ stack ก่อนสักสองสาม stack แล้วก็เดี๋ยวค่อยยำกับแหม่มมันค่ะนี่ยำเข้าไปตีหนึ่งทีอือหือฉันมีเกาะเขียฉันมีไอเกาะ เกาะฟ้าแล้วนะคะคือโจมตีปกติเนี่ยมันจะ slow ศัตรูด้วยแล้วก็ปั่นเข้าไปค่ะ นี่ไงคะรู้จักโซไหมคะ โซยัดปากค่ะรู้จักไหมคะแต่ก่อนมีข้างคาวที่เล่นแต่ฉันมีโซน่าโอ้ยภาพกูเซ็นเซอร์อะไรอ๋อภาพอีกละ อือหือเห็นกูเป็นไม่ได้มันต้อง skill สองยัดหน้ากูทุกทีเป็นเลยมาปักเก็บ stack แบบ ยัดเข้าไปค่ะยัดหาเข้าไปสองหนึ่ง ตายซะ อื้อหือ เลิศ สมใจอยากเจ้นะ ควงเข้าไปค่ะจะต้องเจอ อ่ามาละอืมยัดกระแหม่มเข้าไปยัดเข้าไปโอ้ยไม่ค่อยแรงมากนะคะเนี่ยอืม คือ damage ไม่แรงอะค่ะเรามีแค่เกราะฟ้า อ่าโมรามาสะกับรองเท้ากันซีซีนะเนี่ย โอ้เก็บ stack ก่อนมึงไม่กันนี่กูอยากโอ้ยยังไม่โดนอีก ทุกคน นี่อ่ะดูนี่ดูนี่ทุกคนดูนี่ คอยดูดูนะดูนะ ฉันจะแกล้งหลุดเดี๋ยวรอก่อนฉันจะแกล้งหลุดให้ดู มาสิ นี่ฉันมีเกาะมีละมาแกล้งหลุด <laughs> แกล้งหลุดเดินว่าโอ๊ยเน็ตเน็ตไม่ดีเลย เน็ตเน็ตโอ๊ยเน็ตแกเน็ตเน็ตหายเน็ตไม่ดีเลยเน็ตแบบเดินมั่วตีก็ไม่ได้ ping สุดๆ ping จนจะดูดเลือดกูหมดร่างกายแล้วเนี่ยโอ๊ยเน็ตเน็ตโอ๊ยแกเน็ตโอ๊ยแกอย่าเพิ่งเน็ตฉันหมดเน็ตฉันเน็ตฉันเจอกูค่ะเย็นเน็ตค่ะ อืมเน็ตกู ยันกระหม่อม <laughs> เว้ยควายโดนกูหลอกเนี่ย <laughs> เนี่ยแหละมันเจอ step กู <laughs> สมมติดับเข้าบ้านปากกูละ จับพุ่มเหมือนเดิมนะคะดับพุ่มเด็กเด็กขังคาวกับแล้วยำกระหม่อมเข้าไปสองหนึ่งปั่นแต่มันไม่ตายดาบแดงกูยังไม่มากูมีเกาะหนึ่งชิ้นกับเจาะเกาะหนึ่งชิ้นเนี่ย โอ้ มาสิเอาอีกนะนี่ไงยำกระหม่อมเข้าไปไม่ต้อง skill หนึ่งก็ตายแล้วนะหืม มาเอาอีกไหมแล้วก็ทำเนียมเดิมนะคะเก็บ stack ก่อนค่ะแต่รอบนี้กูเก็บไม่ได้ค่ะกูคงคีบไปก่อนหนึ่งรอบ เก็บ stack จิ้มจิ้ม เอาสิยับเอออย่างนั้นแหละอืมอืมเอา skill ตีธรรมดาเฮ้ย skill หนึ่งตีตีหนึ่งทีอุ้ย อุ้ยมึงบ้านกูแตก ไม่ใช่ดิบ้านมันแตกโอ้ ให้ทายนะคะว่าเราควงโซ่ไปทั้งหมดกี่รอบในเกมนี้